สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตัด หญ้าแล้วก็ต้นกระถินนะคะ ก็จะมีต้นหญ้าเจ้าชู้หรือว่า ต้นลูกติดขานะคะ นี่ค่ะ แถบทางนี้เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะตัดในสวนป่านะคะ เพื่อจะ ยังไม่แน่ใจว่าจะปลูกมะเขือหรือว่าจะปลูกพริกดีนะคะ ตรงนี้ แต่ก็เดี๋ยวจะตัดกองไว้ก่อนนะคะสำหรับหญ้า เพราะว่าเขาเริ่มแก่นะคะนี่ค่ะ จะทำให้เรา ดูแลพื้นที่ยากถ้าเกิดว่าเขา เกิดขึ้นมาเยอะๆนะคะ อันนี้ก็เป็นร่มของ ต้นทองอุไรนะคะ ทองอุไรอันนี้ก็ดอกเขาจะใหญ่สีเหลืองทองสวยมากนะคะ นี่ค่ะ รับน้ำฝนมาเต็มๆเลยนะคะ เพื่อนๆมาช่วยบ้านไร่วังพยอมตัดหญ้ากันนะคะ มาช่วยกันลุยหน่อยนะคะ หญ้ากำลังรกนะคะ อันนี้เราก็ตัดไปถึงกับท่อเมนที่เราจะวางสายน้ำหยดกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันตรงนี้อีกครั้งนะคะ แถบทางนี้ก็เป็นสวนป่านะคะ ป่าจริงๆนะคะรกมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ นอกจากเห็นลำแสง พระอาทิตย์นะคะ ลำไรลำไรเท่านั้นเองนะคะ เพราะต้นไม้สูงหมดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ ได้ใช้เครื่องหวดนะคะนี่ค่ะ ก็ไปถึงนู่นแล้วนะคะ ก็ ถ้าฝนไม่ตก หรือว่าบ้านแรงพยอมไม่เมื่อยนะคะ ก็จะตัดต่อไปจนเสร็จถึงถนนนะคะ ก็ถึงหน้าบ้านไร่วังพยอมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแถบทาง สวนป่านะคะ ถ้าตัดไปเรื่อยๆวันละนิดละหน่อยก็คงจะได้ ถ้าไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ จะเป็นโขดหินล้วนๆเลยนะคะ ที่ได้เก็บมากองใช้รถดันมากองนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ต้นบุหงาสาหลี แล้วก็ต้นหอมเจ็ดชั้น อันนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บนะคะได้แต่หวดหวดวีวีไว้เฉยนะคะต้องเก็บทำให้ดีเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ มีคนเขาให้มานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้น Song of Jamaica นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นพลูนะคะขึ้นข้างบนเลยนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาช่วยตัดหญ้านะคะ หลังฝนตกนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ